เสียงเครื่องดับ อันนี้เป็นเครื่องปั่นไฟ หน้างานแม่น้องซันนะคะ อันนี้เป็นหน้างานล่าสุดของทีมงานแม่น้องซันนะคะวันนี้พามาดู บรรยากาศการทำงานค่ะ หน้างานเราอยู่ที่ จังหวัดชัยภูมินะคะ จะเห็นว่าเป็นเหล็กล้วนๆนะคะสำหรับ โครงสร้างชั้นบน เป็นตัวบ้านนะคะ ขนาด 12 คูณ 10 เมตรครึ่ง ชั้นบนก็จะเป็นเหล็กกาวาไนท์ล้วนๆนะคะ ตัวบ้านยกใต้ถุนสูง 3 เมตร ตัวคานด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นคานที่ใช้เหล็กกล่องขนาด2คูณ6หนา 2.3 มิล เสาก็จะเป็นเสาหล่อในที่นะคะ ตัวเสาก็ ขนาด 10คูณ10 นิ้วค่ะ ช่างกำลังจะประกอบเหล็กนะคะ จะเป็น ช่วงเหล็ก โครงข้าวกั้นห้องนะคะ ก็จะมีห้องนอน2ห้องนอนนะคะสำหรับช่วงบน ส่วนด้านล่าง ก็จะมีห้องน้ำอยู่ข้างล่างนะคะ ชั้นบนไม่มีห้องน้ำค่ะ ย้ายนั่งร้าน พามาดูคานเหล็กด้านล่างนะคะ ตัวคานเหล็กก็จะมีช่องนะคะ อยู่ที่ 40 คูณ 60 นะคะ ส่วนไฟฟ้าเราใช้เครื่องปั่นไฟ ขอโทษเลยอะ น้ำมันจะหมดเหรอ เหรอ นั่นบอก เดี๋ยว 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 เหมือนน้ำมันจะหมด
อะไรอย่างงงนะแม่มัน
3 โมงครึ่ง
อะไรครับ
3 โมงครึ่ง เสียงขึ้นน้ำมันที่เบิดเนี่ย
เติมน้ำมันก่อนก็ได้
แล้วมันก็มีประกายไฟลุกเมื่อกี้อะ
ฮะ
มันมีประกายไฟลุกเลย
วางไม้มาเก็บไม้เครื่องมือแบบละ เก็บเครื่องมือไปถ่านั่งไปถ่าเคลือบ ไป เอาของลงไปซะ เอา ฟังอยู่ดีเด้ โอ้ย เรียนเรียนในหมุนงานงอกเขาแล้ว
เป็นหน้างานที่ใช้เครื่องปั่นไฟนะคะ คือเปิดใช้ทั้งวัน ตัวบ้านนะคะ ตัวเสาก็จะมีความสูงนะคะ จากตัวหลังคานจนถึงท้องคานอยู่ที่ 3 เมตร ส่วนเสาด้านบนจะเป็นเสาเหล็ก 4 คูณ 4 นะคะ ก็สูง 3 เมตรเช่นเดียวกันค่ะ ขนาดของตัวบ้านนะคะ 10 เมตรครึ่งนะคะ แล้วก็ลึก 12 เมตร เป็นเสาหล่อในที่ใช้เหล็กกล่องกัลวาไนซ์ทั้งหลังนะคะ ตัวคาน คานพื้นชั้น 2 นะคะ เป็นเหล็กกล่อง 2 คูณ 6 นิ้ว หนาอยู่ที่ 2.3 มิล เสานะคะ ขนาดเสา 25 คูณ 25 เซนค่ะ สำหรับเสาบ้าน นี่ก็เป็นหน้างานล่าสุดของทีมงานแม่น้องซันนะคะ อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ตอนนี้ปิดเครื่องปั่นไฟนะคะ หน้างานใช้เครื่องปั่นไฟทั้งวันนะคะ เนื่องจากกระแสไฟฟ้าไม่พอ เฮ็ดคักกว่าสตงเนาะโอ้ยเนาะ <laughs> ให้เทียบเพิ่นบ่ได้หรอกค่ะ <laughs> เฮ็ดบ้านนะคะต้องเฮ็ดให้มันแข็งแรงอยู่เป็นชั่วลูกชั่วหลานพุ่นล่ะค่ะ เหล็กมอกเหล็กเต็มทุกเส้น ตัวเหล็กคานนะคะ หนา 2.3 มิล เหล็กกล่อง2 คูณ 6เฉพาะค่าเหล็กนะคะ เกือบ300,000เฉพาะค่าเหล็กค่ะ ส่วนค่าปูนค่าเสาเหล็กเส้นอะไรต่างๆนะคะ ที่มองเห็นโครงสร้างอยู่ตอนนี้งบเฉพาะค่าวัสดุก็ประมาณแสน ตอนนี้พักงานเลิกงานคือ เครื่องปั่นไฟ เรานะคะเหมือนต้องพักเครื่อง ก็เลยถือโอกาส เลิกงานซะเลย นี่เป็นการไลฟ์สด YouTube นะคะ น่าจะเป็นครั้งที่สอง ตั้งแต่เปิดช่อง YouTube มา ตัวบ้านพื้นที่ 126 ตารางเมตร แล้วก็จะมีการต่อ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำด้านบนไม่มีนะคะ บ้านหลังนี้จะใช้ห้องน้ำอยู่ชั้นล่างนะคะ ถ้ารวมทั้งตัวห้องน้ำนะคะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 168 ตารางเมตรค่ะสำหรับบ้านหลังนี้ เฉพาะค่าวัสดุก็ครึ่งล้านละ ไม่รวมค่าช่างยังไม่รวม แผ่นหลังคาที่จะมามุงแล้วก็ไม้ฝานะคะ ช่วงบนก็จะใช้ไม้ฝานะคะ ไม้เทียม ติด รอบตัวบ้านนะคะ ผนังด้านในก็จะบุด้วยแผ่นสมาร์ทบอร์ด แล้วก็ปูพื้นด้วยแผ่น ซีเมนต์บอร์ดหนาอยู่ที่ 20 มิลค่ะ หน้างานเราอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ อำเภอภูเขียว เมื่อเช้ามีฝนตกนึกว่าจะไม่ได้ทำงานซะแล้ว พามาดูตัวโครงเหล็กนะคะด้านล่าง
เปลี่ยนเพลงใหม่มาได้บ่
นี่เป็นการไลฟ์สดครั้งที่2ในช่อง YouTube ของทีมงานแม่น้องซัน ตั้งแต่เปิดช่องมา 7-8 ปีนะคะ <laughs> ยังไม่เคยไลฟ์สดก็ว่าได้นะคะ ทดสอบระบบหน่อย พามาดูโครงสร้างบ้านนะคะ ที่เป็น โครงเหล็กล้วนๆนะคะ เหล็กแน่นๆเลย เฉพาะค่าเหล็กก็เกือบ 300,000 เสา จะเป็นเสาหล่อในที่นะคะ ส่วนเสาที่เห็นด้านนอกสี่ต้นนะคะ ก็จะเป็นเสาสำเร็จหน้า7นะคะ ของจริงจะอลังการมากนะคะ นี่แค่ในวิดีโอนะคะ เห็นของจริงนะคือหลังใหญ่ เป็นอย่างคะ มาเขา
เป็นเรื่องข้าว
เจ้าคือเต้นใส่เพลงเต้นเต้นใส่เขา
เป็นเรื่องข้าวครับ เป็นเรื่องข้าวครับ
ที่หนึ่งเขาเจ้าคือเต้นมาจ้ะ
มีความสุขในใจครับผม
<laughs> มีความสุขในใจ นึกว่าเต้นใส่เพลงกฐิน มาดูบรรยากาศสดๆ อันนี้เป็นเหล็กที่จะทำ ตัวเหล็กกั้นห้องหรือว่าเหล็กโครงข้าวนะคะ เป็นเหล็ก3 คูณนิ้วครึ่ง หนา น่าจะมันประมาณ 2.3 มิล น้ำหนักเหล็กเยอะมากนะคะ ตัวเสาก็เป็นเสา25 คูณ 25 เซนติเมตร แล้วก็สูง 3 เมตร ส่วนคาน ด้านล่างเป็นคาน สูง 40 เซนค่ะ โครงถักนะคะก็อยู่ระยะอยู่ที่ 40 คูณ 60 เซนติเมตร สำหรับปูแผ่นพื้นซีเมนต์บอร์ดหนา 20 มิล เหล็กกล่อง2 คูณ 6 นะคะ ตัวคานก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคาน ใช้เหล็กกล่อง 4 เทิร์นเหล็กกล่อง 6 นะคะ ด้านบนเป็นเหล็กกล่อง 4 นิ้ว ส่วนด้านล่างนะคะก็เป็นเหล็กกล่อง 6 นิ้วค่ะ เสาด้านบนก็เป็นเสา เหล็กกล่อง 4x4 จะตั้งบน เสาต้นนี้นะคะ เป็นเสาปูนแล้วก็วางแผ่นเพลทหน้า10นะคะ อันนี้ประกอบไว้เฉยๆนะคะ ยังไม่มาไล่เชื่อมแข็ง ตอนนี้ก็จะสูง รับตัวเหล็กอัดเส สำหรับดั้งบ้านหลังนี้นะคะ ก็สูงอยู่ที่1.30 เมตร ก็จะมีระเบียงนะคะ ต่อออกมา ตัวเสาระเบียงนะคะ ก็จะสูง2.30 เมตรค่ะ ส่วนเสาห้องเสาของตัวบ้านนะคะ ก็สูง3 เมตรค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวเลิกงาน เพราะว่าเครื่องปั่นไปแล้วเหมือนน้ำมันจะหมด มาดู มุมไกลๆ เทฐานขึ้นโครงเหล็ก หลังนี้เท่าไหร่ครับ แม่น้องซันจะแจ้งนะคะสำหรับค่าวัสดุตั้งแต่ฐานรากไปจนถึงโครงที่เห็นทั้งหมดนะคะ โครงเหล็ก ยังไม่รวมแผ่นหลังคานะคะ เท่าที่มองเห็นตอนนี้ ราคาค่าวัสดุอยู่ที่ 500,000 บาท เฉพาะค่าเหล็ก กล่องนะคะ ก็ รวมๆ 300,000 นะคะ คือค่าวัสดุจริงๆนะคะ ที่คำนวณได้นะคะ อยู่ตอนนี้อยู่ประมาณครึ่งล้าน แล้วว่าหลังนี้หลังใหญ่มากนะคะ ใช้เหล็กเยอะ เหล็กก็เป็นเหล็กที่ หนาเฉลี่ยอยู่ที่ 2.3 มิล นี่ก็จะมีเหล็กอีกชุดหนึ่ง เหล็กก้องใหญ่ เอาขึ้นไปจนเกือบหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กที่เราจะทำเป็น ตัวเหล็กที่ใช้กั้นห้องนะคะ ก็จะมี2ห้องนอน ด้านในมี2ด้านบนมี2ห้องนอนนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องโถง แล้วก็จะมี ระเบียงนะคะ ยื่นออกมา3เมตร50 พื้นที่ใช้สอยนะคะ เฉพาะตัวบ้าน126 ตารางเมตร ส่วนรวมทั้งตัว เสาสำเร็จที่ยื่นออกไปที่จะทำห้องน้ำนะคะ แล้วก็ห้อง อเนกประสงค์ห้องเก็บของนะคะ ก็ทั้งหมด 168 ตารางเมตรค่ะสำหรับพื้นที่บ้านหลังนี้ ค่าวัสดุครึ่งล้านค่ะ ไม่รวมค่าแรงนะคะ เอาไฟมาจากไหน ไฟเป็นเครื่องปั่นไฟค่ะ ใช้เครื่องปั่นไฟนะคะ น้ำมันวันหนึ่งก็ เกือบ400 บาท เป็นเราใช้น้ำมันเบนซินนะคะ ตัวเครื่องปั่นไฟขนาด 7.5 กิโลวัตต์นะคะ ตัวหนึ่งก็25,000เฉพาะเครื่องปั่นไฟ ค่าน้ำมันตอนนี้เกือบหมื่นแล้วค่ะสำหรับการเชื่อมเหล็ก ประมาณนี้ ตัวเครื่องปั่นไฟ ที่เราใช้ค่ะ นี่ค่ะตัวเครื่องปั่นไฟ 7.5 กิโลวัตต์เชื่อม ใช้ตู้เชื่อมได้2ตู้ค่ะ ใช้น้ำมันเบนซิน น้ำมันวันหนึ่งก็300กว่าบาทก็ประมาณ400ค่าน้ำมันเกือบหมื่นแล้วตอนนี้ ได้โครงเหล็กประมาณนี้ ตอนนี้กำลัง ตั้งเสาไฟกำลังเดินสายไฟ <laughs> แต่ว่าสายไฟยังไม่มาแต่ว่าเสาไฟมาแล้ว ไฟ ที่ใช้ตอนนี้คือต่อมาไกลมาก จะใช้ได้เฉพาะ เปิดพัดลมหุงข้าวค่ะ แต่ใช้งานเชื่อมไม่ได้เลย หัวเชื่อมไม่ละลายเลยค่ะ ก็เลยต้องซื้อเครื่องปั่นไฟมา ลงทุนซื้อเครื่องปั่นไฟประมาณ 25,000 ส่วนค่าน้ำมันทางท่านเจ้าของบ้านนะคะ เป็นผู้ออกค่าใช้จ่าย ส่วนน้ำก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ค่ะ เจาะน้ำบาดาล วันไหนไม่มีแดดแล้วก็ไม่มีน้ำจะใช้กัน <laughs> ไม่ได้อาบน้ำก็ต้องหาถังรองน้ำไว้ค่ะ ช่วงนี้แดดไม่ค่อยมีฝนด้วย เมื่อเช้านี้ว่าจะไม่ได้ทำงานแล้ว พอดีฝนหยุด ก็เลยขึ้นไปกั้นห้อง ถ้าจบหลังนี้ ล้านกว่า ตอนนี้เหล็กมาครบแล้วนะคะสำหรับงบ 500,000 ตัวเหล็กมาครบแล้ว ก็จะเหลืองบสำหรับการซื้อแผ่นหลังคา แผ่นไม้ฝา แผ่นปูพื้น แล้วก็แผ่นบันได ตอนนี้กำลังตั้งเหล็กโครงข้าวกั้นห้องนะคะ ก็จะเหลือติดตรง หลังคาระเบียงนะคะ ยังไม่ประกอบ เพราะว่าตู้เชื่อมเรา ใช้ได้แค่2ตู้นะคะ เงิน500,000ได้แค่ไหนได้แค่นี้จริงๆค่ะ เสาหน้า10นะคะ16ต้น15ต้นค่ะ ส่วนต้นที่16จะเป็นเสา แล้วก็จะมีเสาสำเร็จอีก4ต้น สำหรับ ค่า เสาฐานรากนะคะ ค่าปูนค่าเสาฐานรากแสนกว่าบาท อันนี้ไม่รวมค่าแรงนะคะ ครึ่งล้านนี่ยังไม่รวมค่าแรง จะได้แค่โครงเสาแล้วก็โครงด้านบนแบบนี้ค่ะ ส่วนแผ่นหลังคา ต้องมีงบ ประมาณ100,000นะคะ ก็จะเป็นหลังคาที่เป็นหลังคา PU โฟม บูรโคบนะคะ บุชนวน PU โฟม ราคาก็ต่อเมตรนะคะนะอยู่ประมาณ200กว่าบาทนะคะ ต่อเมตร ถ้าหลังนี้ถ้าใช้บูสโคบ บุชนวน PU โฟมนะคะ ค่าแผ่นหลังคา แล้วก็ค่าพวกเชิงชายไม้ เชิงชายต่างๆนะคะ ก็อยู่ประมาณ100,000
จากมาตีเที่ยง ฮอดแล้ว ไปฮอดแล้วก็
ส่วนแผ่นไม้ฝานะคะ เจ้าของบ้านก็อยากได้แผ่นไม้ฝาของ SCG
แต่นั้นมันรู้ว่ามันผิดมันก็ปติแล้วเต้น
วันนี้เลิกงานเร็วหน่อยนะคะ เครื่องปั่นไฟแล้วเหมือนน้ำมันจะหมด
รถว่าในนี้อย่าง
ก็เลยหยุดพักกันก่อนค่ะ พักกันเร็ว
เขาที่น้ำบ้านเขาได้อยู่
โรงงานแต่เช้าขึ้นเร็ว ที่หมดค่าน้ำมันเยอะคือพวกแผลเชื่อมนะคะ แผลเชื่อมเยอะมาก หลายร้อยแผลนะคะ ที่เราต้องเชื่อม
เพราะว่ามันขามไป มันฟ้อง
เหมือนใยแมงมุมเลยค่ะ
อย่าหลายบัดเนี่ย ตำรวจได้บอกว่าอย่าให้เขามา กูน่ะอย่าให้ไปแล้วมันได้เสียเสีย
นี่ก็เป็นเหล็ก ที่จะขึ้นสำหรับการกั้นห้อง เป็นเสาสำเร็จนะคะ ตัวเสาสำเร็จ ยาว3 เมตร 50หน้า7นะคะ ต้นละ 1,750 เสาสำเร็จนะที่ใช้เหล็กข้ออ้อยนะคะนั่นด้านใน
แตกแยก
ส่วนงานวันนี้ก็จะมี อันนี้ก็เป็นที่พักของทีมงานแม่น้องซันนะคะ พามาดูงาน อันนี้มีฉาบปูนนะคะฉาบปูนขัดมัน ผนังเคาน์เตอร์ครัว อันนี้เพิ่งฉาบเสร็จสดๆร้อนๆ ใช้ปูนสำเร็จนะคะ ฉาบแล้วก็ใช้ปูน ซีเมนต์ทั่วไปนะคะ ผสมสำหรับงานขัดมัน ฉาบทับหน้าอีกที
ที่ไปขายนั่นเด้อะไร จะพูดเรื่องของอะไรเงี้ย
เคาน์เตอร์ครัว ยาว เกือบ12 เมตร
แม่น
ช่างจะเบิกตัง มีใครเบิกตังคะ ผู้ใดช่างจิ
ครับ
เอาจักบาท
1,000อะไรครับ
1,000ก็ได้ ตอนนี้ การเบิกเงินนะคะ เราก็จะเบิกกันสดๆแบบนี้แหละ หาตังค์แป๊บ <laughs> เงินเบิกเงิน ค่าแรงนะคะ ก็ ขอบคุณค่ะ เบิกกันสดๆไลฟ์สดในการ <laughs> เบิกเงินจ่ายค่าแรง <laughs> เตี่ยเพิ่นให้มาได้เลยติ คนละตัวเจ้าวันใดน้ำมู มาแล้วมาแล้ว ซื้อน้ำแข็ง
เห็นว่าผู้สาวอ่ะ เห็นผู้สาวบ่
โอ้ยไปหาจีบแม่ค้า ขยันไปขนาด
นี่แหละบ่มาไกลปานนี้ดอกหนองคายบ่อึดดอก
แม่นบ
โอ้
่
ผมไม่ได้ขี่ได้เนาะ
พุ่นน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจสด
ไลฟ์สดนะคะ คนหล่อคนหล่อ
เมื่อกี้พูดเล่นนะครับเมื่อกี้พูดเล่นนะครับเมื่อกี้พูดเล่นนะครับ
พูดเล่นโอ้ย
กำลังใจปัญหามิตรภาพต่างแดนครับ เพื่อนหาขวดเขาเขาสัตว์ไทยกินยานำเลยเด้อ สูตรฝีมือหลาย
ทำงาน เลิกงานแล้วก็เก็บเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ ตอนนี้ก็ จะหยุดติการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะคะ อันนั้นก็ฝากติดตามแม่น้องซันด้วยนะคะ แต่ว่ากดออกยังไงล่ะทีนี้ <laughs> เราจะขออนุญาตยุติการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ